3 ราศีเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่จะเป็นราศีไหนบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้เคลียร์ชัดครับเข้าสู่ทิศทางแห่งการลุ้นโชคในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้แล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนครับจังหวะดวงมีการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางมากขึ้นเลยครับโดยเฉพาะดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าในเรือนอริ อริหมายถึงอุปสรรคปัญหาและศัตรูคู่แข่งของคุณนั่นเองครับแต่ในทางกลับกันครับคำว่าอริยังให้โชคให้ลาภส่งผลกับดวงของคุณด้วยนะครับเช่นคุณจะมีข่าวดีกับคนที่สร้างปัญหาให้กับคุณหรือศัตรูคู่แข่งหรือใครก็ตามที่เคยต่อต้านคุณครับก็จะเป็นแรงผลักดันหรือจะหนุนส่งเสริมดวงของคุณในช่วงนี้ครับ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งครับคำว่าอริในทางโหราศาสตร์แปลว่าสัตว์เลี้ยงครับคุณจะมีโชคเกิดจากสัตว์เลี้ยงของคุณก็ลองพิจารณาตัวเลขไม่ว่าจะเป็นอายุของสัตว์เลี้ยงของคุณ วันเดือนปีเกิดสัตว์เลี้ยงของคุณจะทำให้คุณมีโชคใหญ่จัดเต็มครับสีโชคดีคือสีส้มสีฟ้าสีเขียวเลขโชคดีของคุณคือเลข564หาโอกาสทำบุญเสริมดวงครับปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับหรือสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าอยู่ครับจะได้เป็นกำลังบุญเสริมดวงชะตาครับนอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับปิสัมละโลปุสัมพุทธปิสัมละโลปุสัมพุทธ17จบครับในขณะที่คนราศีตุลครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณจะมีข่าวดีมีเกณฑ์รับเงินก้อนใหญ่นะครับรวมไปถึงรายได้พิเศษต่างๆก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงเอาไว้ครับก็จะได้ผลตอบแทนดีเกินต้านเลยนะครับบางคนครับถึงขั้นมีโอกาสปิดหนี้เงินเข้ารัวๆมาแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวครับสื่อนำโชคครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าตำแหน่งกระดุมพระหมายถึงทรัพย์สินก็ลองพิจารณาดูครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีของคุณครับลองดูครับสมุดฝากบัญชีตัวเลขเลขท้าย3ตัวครับหรือใครที่มีรหัสตู้เซฟนะครับที่เก็บเงินเก็บทองเอาไว้นั่นแหละครับจะทำให้คุณมีโชครหัสแอปพลิเคชันนะครับ Book Bank Banking ของคุณเนี่ยครับจะทำให้คุณมีโอกาสใหญ่ๆที่จะรับทรัพย์นะครับรวมไปถึงรหัสบัตร ATM บัตรเครดิตถ้าใครได้ไปสถาบันการเงินก็ลองดูนะครับตั๋วหรือบัตรคิวที่จะทำให้คุณมีโชคใหญ่แบบไม่คาดฝันครับสีโชคดีคือสีฟ้าสีชมพูสีแดงเลขโชคดีของคุณคือเลข631แนะนำทำบุญเสริมดวงบริจาคข้าวสารอาหารแห้งครับจะได้เป็นมงคลแล้วก็เสริมความสำเร็จที่สำคัญทำให้คุณมีกินมีใช้มีไม่หมดไม่จนอย่างแน่นอนและห้ามพลาดครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับวาโทโนอะมะมะวาวาโทโนอะมะมะวา21จบครับต่อมาผู้ที่เกิดราศีกันคุณเป็นราศีที่ติดอันดับต้นๆในเรื่องของความโชคดีมากๆเลยครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรทับดวงชะตาของคุณเลยนั่นหมายความว่าตัวตนของคุณจะทำให้คุณมีโชคครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความพยายามความคิดหรือสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำครับจะเป็นกุญแจเปิดทรัพย์เห็นผลเร็วอย่างไม่คาดคิดครับสื่อนำโชคครับก็ลองพิจารณาดูตัวเลขรอบตัวของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิด เลขท้ายบัตรประชาชน ตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับ สีโชคดีคือสีเขียวสีส้ม สีเหลืองเลขโชคดีของคุณคือเลข 452 แนะนำทำบุญเสริมดวงครับ ถวายสังฆทานและพระประจำวันเกิดของคุณครับ จะได้เป็นมงคลเสริมวาสนาและบารมี นอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับ ปิสัมละโลปุสัมพุทธปิสัมละโลปุสัมพุทธ17 จบครับหากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ด้วยใครที่อยู่3ราศีนี้คอมเมนต์ใต้โพสต์รับผลคำทำนายขอให้เป็นจริงครับ